มาโควิดพวกมึงจะมาเที่ยวตามมาทวงกันเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า กูดูไลฟ์สดนะกูทนไม่ได้มันจังหวัดระยองของมึงคนเดียวหรือไง ฮะ กูอยากรู้จังหวัดระยองของมึงคนเดียวหรือไงเขามาช่วยแก้ไขปัญหากันเนี่ยพวกมึงยังจะตามมาทวงกันอีกมันจะมากเกินไปแล้ว ไอ้ไม่ทนไม่ทนเนี่ยกูเนี่ยไม่ทนคนระยองเดือดร้อนไม่พอหรือไง ฮะ กูจะตามไปทวงไปถึงไหนให้ชิบหายกันมีข้างหรือไงไอ้ที่ไม่มีสมองนะพวกมึง แม่งไงมาทวงไม่รู้เวลาเวลาไอ้เหี้ยเขามาดูแลให้ประชาชนอยู่ดีเนี่ยไม่ให้เขาเดือดร้อนมึงก็ตามไปมาทวง มึงบ้าหรือเปล่า มึงเปลี่ยนชื่อเลยนะมึงอย่าใช้ไม้ระยองนะ มึงเปลี่ยนไปเลยจะเป็นไม้ระยำเป็นเหี้ยอะไรก็ใช้ไปเลย ว้ายเอ้ย มีหัวไม่คันหัวสมองไม่มีเหี้ย ต้องทายพี่ไม่ได้อยากเป็นข่าวแต่ดูไลฟ์สดแล้วทนไม่ได้มันใช่เวลาไหม ใช่ดูไลฟ์สดมาจากหนองจอกทนไม่ได้มาด่าเนี่ยมันใช่เวลามาทวงไหม
ใจเย็นป้าใจเย็นใจเย็น
แก้ไขเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
ไอ้ที่มึง
ใส่แมสหน่อยเออ
ทั้งนั้นเลยที่พวกมึงชื่นชอบเนี่ยมันมาช่วยที่อะไรบ้างไหม กูไม่เห็นมีใครมาช่วยสักคนหนึ่ง เวลามีคนจะมาช่วยเนี่ยมึงมึงก็มาแก้ปัญหาจะไปแก้เรื่องแก้ปัญหาเนี่ยพวกมึงมาทำแบบเนี้ย กูเห็นมีแต่นายกกูเห็นจะมีรถพระราชทานมาเนี่ยพวกนักการเมืองกูไม่เห็นมีใครโผล่มาสักตัวนึงเชื่อชอบเลยกันนะ แม่งเอ้ย
ฝากถึงพวกไอ้บก.ลายจุดที่มันจะมาอยุธยาเนี่ยเมื่อวันที่สิบวันที่สิบห้าที่ข่าวว่าจะมาเคลื่อนขบวนจากอยุธยาเข้ากรุงเทพ ไปอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยดิฉันในฐานะคนอยุธยาไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่จะเอาฐานอยุธยาเนี่ยพาพวกเด็กแว้นเด็กเกเรเด็กอะไรที่มันรับจ้างออกไปเนี่ยเพื่อหวังผลทางการเมืองของไอ้พวกบก.พวกไอ้บก.ลายจุดไอ้พวกสามนิ้วสามกีบทั้งหลายแหล่เนี่ยดิฉันเห็นมันลงตั้งแต่ออกโทรทัศน์มันเป็นครูบาอาจารย์ภาษาหาอะไรกันมันเป็นครูบาอาจารย์เป็นพวกแนววิชาการดิฉันชาวบ้านเนี่ยมันทนไม่ได้แล้ว ที่มันมาเอาฐานทัพของคนอยุธยาออกไปเนี่ย มาตั้งฐานทัพว่าคนอยุธยาเห็นด้วยเหรอไม่ได้เห็นด้วยมึงเอาเด็กกระเลกระลาดไป มึงจ้างไป วันนี้มึงจ้างมึงจ้างคนอยุธยาเด็กไม่มีงานทำมึงจ้างเด็กแว้นเด็กอะไรไปไปร่วม แล้วมึงคิดดูที่มึงเคลื่อนขบวนไปจากอยุธยาเนี่ยคนที่เขาเข้าไปทำธุระกรุงเทพเยอะแยะ ก็จะเหมารวมว่าเป็นคาม็อบของพวกมึงคาส้นตีนนี่ พวกมึงนะคาส้นตีนไอ้เหี้ย ประเทศไทยถึงเดินไม่ได้ก็เพราะมีไอ้ไอ้ส้นตีนอย่างพวกมึงเนี่ยไอ้บกรายจุดเนี่ยไอ้นักศึกษาไอ้นักวิชาการพวกอาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยวันนี้กูฐานะคนอยุธยาเนี่ยกูทนไม่ได้ทำไมกูไม่ออกไปเคลื่อนไหวไปต้านพวกมึงก็เพราะว่ามันมีโควิด รักษามาตรฐานโควิดไว้คนอยุธยาเนี่ยเขารักษาชื่อเสียงไม่ให้เสียชื่อเสียเสียงเขาไม่ออกไป เขากักตัวกักตัวเพื่อเชื่อช่วยชาติแต่ไอ้ส้นตีนนักวิชาการไอ้ลูกไฮโซไฮโซไอ้เหี้ย ออกไปชูสามนิ้ววัน วันเกิดพระราชินีออกไปชูสามนิ้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกไอ้ไฮโซเนี่ยไอ้ไอ้ส้นตีนเนี่ยไอ้สัตว์มึงมาชูสามนิ้วบ้านกูมั่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวให้โควิดหายก่อนกูออกไปเจอกับมึงแน่ไอ้สัตว์ไอ้นักวิชาการไอ้สามกีบกูขอประนามการกระทำของมึงเลยมึงไอ้ฆาตกรกูถามว่าพยาบาลหมอเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ไอ้เหี้ยกูเจอนักวิชาการอย่างพวกมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ มันน่าด่านักนะไอ้ไอ้สัตว์มึงยังคิดว่าพวกกูเนี่ยจะไม่เคลื่อนไหวเหรอไอ้การทำกระทำของมึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ม็อบธรรมดามึงล้มเจ้าไอ้สัตว์มึงเจอพวกกูแน่ล้มเจ้าเดี๋ยวให้หมดโควิดก่อนไอ้ส้นตีนมึงจะรู้ว่าพลังมหาศาลแล้วกูขอท้าทายมึงเลยนะไอ้สามกี่กูท้ามึงได้เลยว่า มึงมีคนแบบกปสไหมมีเป็นล้านคนที่ออกมาก็ไอ้สัตว์มึงมีไม่กี่ร้อยตัวไงสร้างภาพเอารถไปมันจะได้เยอะๆพอมึงนำขบวนไปไอ้เหี้ยคนที่เขาเข้ากรุงเทพเข้าไปทำธุระก็ต้องตามหลังมึงไปแล้วมึงเหมาเหรอว่าคนเห็นด้วยมึงทั่วประเทศไอ้สัตว์ไอ้หน้าส้นตีนวันนี้กูต้องออกมาพูดแล้วกูทนไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ในฐานะคนอยุธยาเนี่ยกูไม่ทนแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวหมดโควิดมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ มันเจ็บที่หัวใจเนี่ยรอบเมืองไม่ใช่อยุธยาจะเห็นด้วยรอบเมืองมันต้องการเอาเด็กแว้นออกไปมันเอาเด็กแว้นเอาเด็กที่ไม่มีงานทำมันจ้างไปคันละสองพันสามพันไปขับไปเปิดเมืองแล้วมันสมควรไหมผมฝากเตือนคนอยุธยาที่มีลูกแบบเนี้ยไอ้ลูกสามกีบไอ้นิ้วกุดนิ้วด้วนเนี่ยไปออกร่วมเขาเนี่ยมันสมควรไหมมันสมควรทำให้ประเทศชาติปัดป่วนไหมมันต้องการเพื่ออะไร ดิฉันเนี่ยในฐานะที่ว่าเป็นคนโง่แล้วเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ยก็อยากจะพูดเลยมันอัดอั้นตันใจเนี่ยมึงอะมึงต้องการล้มรัฐบาลประยุทธ์แล้วมึงเอาใครเข้ามากูถามมึงว่ามึงเอาใครเข้ามามึงเตรียมหรือยังไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกคำว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยสัตว์โคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอประชาธิปไตยเขาก็มาจากการเลือกตั้งไอ้เหี้ยมึงมาไล่เขามึงมาไล่เขาเนี่ยเขาก็มาจากการเลือกตั้งทางนั้นแหละมึงแล้วมึงหรือว่าไม่ได้เลือกตั้งไอ้สัตว์ ประชาธิปไตยคนพ่อคนแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยไอ้สามกีบไอ้บกลายจุดกูฝากด่าด้วยไอ้ณัฐวุฒิไอ้เหี้ย พ่อมึงแม่มึงโกงและจำนำข้าวชาวนาที่กูผูกคอตายเยอะแยะไหนไอ้นักประชาธิปไตยอย่างพวกมึงไอ้นักวิชาการมึงไม่ตามมาสิที่เมืองนอกเอามาติดคุกให้ได้สิไอ้สัตว์มึงเอามาเข้าคุกสิ กูอยากให้มึงเอามาเข้าคุกไอ้เหี้ย มึงมาก่อม็อบอะไรเนี่ยโควิดเนี่ยเขาติดกันทั่วประเทศไอ้สัตว์กูรู้แผนการมึงนะ มึงเอาคนออกไปเนี่ยมึงต้องการให้มันไปแพร่เชื้อ ประเทศชาติจะได้ไม่สงบกูรู้เลยมันไม่ให้มึงไม่ให้ประเทศชาติสงบมึงจะให้ไปติดเชื้อกันต่อๆทั่วประเทศไอ้สัตว์ไอ้ส้นตีนกูไม่ใช่ชาวบ้านที่โง่เง่าเต่าตุนกูก็เลยฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปด้วยมึงหวังผลทางการเมืองมึงต้องการให้ประเทศชาติให้คนติดโควิดกันทั่วประเทศมึงจะได้อ้างสาเหตุไล่รัฐบาลประยุทธ์ไอ้หน้าส้นตีน
บอกพระมหากษัตริย์อ่ะ อ๋อน้องเขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอคะ อ๋อช่วยกันหมายความว่าไงคะ
เราต้องช่วยกันรักษาสถาบันเอาไว้
อ๋อ พวกเธอช่วยกันรักษาสถาบันแต่ว่าพวกเธอไปยกนิ้วสามกีบต่อต้านหมดพระมหากษัตริย์หมดว่าร้ายต่างๆนานาพวกเธอมันไม่ใช่นะคะน้องเราคนใต้เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์สถาบันเรา เนี่ยพวกเธอไปจาบจ้วงด่าพ่อแม่ของพระองค์ท่านด่าท่านด่าราชวงศ์หมดมันไม่ถูกต้องนะคะน้อง จริงอะน้องเป็นเรื่องใหม่โดยพี่ศึกษาดูเลยเนาะ ข่าวทุกอย่างนี่พี่ดูเลยไปจับจ้วงยังไงไปด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านยังไงถ้าใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะเจ็บปวดแค่ไหน นี่พระองค์ท่านโต้ตอบไม่ได้เลยอะถูกเด็กเมื่อวานซืนด่าพ่อด่าแม่ถ้าเป็นเธอมีคนมาด่าพ่อแม่เธอเธอเจ็บปวดไหม เธอเจ็บปวดและเธอเห็นไหมเธอไปเข้าร่วมกับเขาได้ยังไงอะ นึกว่าเขาออกไปสามนิ้วสามกีบอะ อ๋อเราต้องช่วยกันปกป้องดิไม่ใช่มาช่วยกันทำลาย อ๋อนี่ไม่ใช่ไม่นี่ไม่ใช่ปกป้องปกป้องโดยการไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเหรอนี่คือการปกป้องเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอนี่การปกป้องเหรอ อ่าศึกษามาหมดนี่ละเอียดหมดดูข่าวตลอดเวลาเลย พรรคอื่นน่าไม่สนใจเลยพรรคอื่นใครจะเอาอะไรพรรคกล้าพรรคอะไรไม่รู้แต่พรรคสามกีบนี่คือมันไม่ใช่ไงพรรคก้าวไกลอะล้มล้างสถาบันนะเธอใครมาด่าพ่อด่าแม่เธอเธอจะรู้สึกยังไงนี่พระองค์ท่านเฉยนิ่งเฉยถูกด่าพ่อด่าแม่ด่าบรรพบุรุษ กษัตริย์ไปทำอะไรให้พวกเธอนักหนาเหรอ ไปถามดูด้วย กษัตริย์ทำอะไรให้ เธออย่ามาหาเลยเสียงอ่ะคนใต้อ่ะ เขารักสถาบันยิ่งชีพรักพระมหากษัตริย์รักกษัตริย์ พวกเราอยู่ใต้การดูแลของพระมหากษัตริย์ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดู เสียใจมากเลยว่าเออเป็นแบบนี้ ก็บอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องและธนาธรนี่ไอ้ปิยบุตรนี่ไปขึ้นสามกีบด่าว่าท่านด่าราชวงศ์ต่างๆนานา ด่าด่าสถาบันกลด่า ใครมาด่าพ่อแม่เราอะเราจะรู้สึกยังไงนี่ด่าว่าพระองค์ท่านด่าไปถึงปู่ย่าตายายท่าน นึกดูถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกแค่ไหน เพื่อนๆเราจะรู้สึกอย่างไร ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราเป็นแม่ค้าธรรมดาเนี่ยใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราจะยืดหยุ่นไหม โอ้เธอด่าว่าจาบจ้วงสารพัด อยากจะรู้อยากจะทราบเหมือนกัน เพื่อนๆเราอยากจะรู้อยากจะทราบจริงๆเนี่ยมาหาเสียงทุกครั้งก็ถามทุกครั้งถามคำเดียวว่าสถาบันกษัตริย์ไปทำอะไรให้ท่านเหรอ พวกถึงพวกพรรค ก้าวไกลพวกนี้จึงแหมจาบจ้วงเหลือเกินจริงๆหมดสิ้นความอดทนจริงๆกับสถาบันพรรคนี้ค่ะ เพื่อนๆมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาหาเสียงอีก เราเราเราใช้อ่าวิธีสุภาพชนเราก็ถามดู พรรค รู้เหรอบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอะโทรทัศน์ลงข่าวไปอะไรไป ไปจับจ้วงด่าว่าท่านด่าว่าพระบรมราชินีด่าว่ารอเก้าด่าว่ารอห้าด่าว่าสถาบัน เมื่อสมัยก่อนท่านไปชนช้างมาให้เราสู้ตัวต่อตัวเราจึงได้แผ่นดินนี้มาอยู่ น่าอยากจะรู้ อยากจะรู้เธอบอกว่าเธอจะมาปกป้องปกป้องโดยการริดรอนสิทธิอำนาจของท่านเหรอ จะมาปกป้องสถาบันเหรอนี่การปกป้องสถาบันเหรอไปด่าพ่อด่าแม่เขาเนี่ยไปปกป้องสถาบันได้ยังไง ไปด่าได้ยังไง ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะรู้สึกยังไง เออใครจะรู้สึกยังไงใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะ อ๋อเราอยากจะรู้เป็นเธอเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงบ้าง นี่ด่าพ่อด่าแม่ด่ารอเก้าด่าพระราชินี ด่าหมดด่าไปถึงพระญาติพระวงศ์สูงส่ง ต้องหารู้ไหมว่าเออเขาชนช้างมาให้เรา ตู้ศึกมาให้เราทุกอย่าง จะจะมาปกป้องสถาบันเหรอ ปกป้องโดยการด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านนี่เหรอ เออ คนไทยรักแผ่นดินรักพระราชวงศ์ เป็นคนมีสามัญสำนึก วันนี้คุณด่าพระองค์ท่านได้คุณคุณคุณทรยศแผ่นดินทรยศสถาบันวันหน้าคุณก็ทรยศประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรานี่แหละ นี่คือเรื่องจริง วันนี้คุณบอกว่าคุณจะมาปกป้องสถาบันเหรอไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเนี่ยเหรอปกป้องสถาบัน เออ คนไทยไม่ใช่คนโง่โดยเฉพาะคนใต้เนี่ยเชื่อเลยอะ เขาไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็น อย่ามาพูดว่าไม่รู้เลยธนาธรหนุนสามกีบธนาธรมายกนิ้วขึ้นต่อต้านพระเจ้าแผ่นดิน และนั่นหัวหน้าพรรคตัวจริง แม่ คนไทยกินข้าวไม่ใช่กินแกบไม่ใช่กินหญ้า ที่ไม่รู้เรื่องอะไร
มึงเปลี่ยนชื่อเลยนะมึงจะใช้ไม้ระยองนะ มึงเปลี่ยนไปเลยจะเป็นไม้ระยำเป็นเหี้ยอะไรก็ใช้ไปเลย โอ้ยเอ้ย มีหัวไม่คันหัวสมองไม่มีเหี้ย
จะเหมารวมว่าเป็นคาม็อบของพวกมึงคาส้นตีนนี่ พวกมึงนะคาส้นตีนไอ้เหี้ย ประเทศไทยถึงถึงเดินไม่ได้ก็เพราะมีไอ้ไอ้ส้นตีนอย่างพวกมึงเนี่ยไอ้บกรายจุดเนี่ยไอ้นักศึกษาไอ้นักวิชาการพวกอาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย
คุณทรยศแผ่นดินทรยศสถาบันวันหน้าคุณก็ทรยศประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรานี่แหละ นี่คือเรื่องจริง